สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวสุปรียา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDM หนึ่งศูนย์แปด นะคะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่มีรายชื่อของน้องต้นข้าว อยู่ใน list รายชื่อคมชัดลึกอวอร์ด สองพันยี่สิบหก ข้อนี้แอดก็สงสัยเหมือนกันนะคะ หรือว่าเราอาจจะเสนอรายชื่อเข้าไปยังไม่มากพอ และแอดก็ได้เสนอชื่อของน้องต้นข้าวเข้าไปแล้วนะคะ แต่รายชื่อก็ยังไม่ปรากฏขึ้น และในคลิปนี้แอดมีคำตอบจากคมชัดลึกอวอร์ดมาตอบข้อสงสัยข้อนี้กันนะคะ โดยทางคมชัดลึกอวอร์ดได้ออกมาไลฟ์สดในหัวข้อ อัปเดตรายชื่อ เก้า อันดับ คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบสอง โดยมีความยาวทั้งหมด ห้าสิบห้า นาทีนะคะ แต่แอดจะเลือกนำมาเฉพาะสาขาลูกทุ่งยอดนิยมใน Popular Vote คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบสอง เท่านั้นนะคะ ซึ่งหลักเกณฑ์กติกาในการคัดสรรผลงานเข้าชิงรางวัล คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบสอง ใน เก้า สาขา Popular Vote สาขาที่ หนึ่ง นะคะ เค เอ หนึ่ง ลูกทุ่งยอดนิยม สาขาที่ สอง เค เอ สอง หมอลำยอดนิยม และก็สาขาที่ สาม เค เอ สาม ทีป๊อปยอดนิยม สาขาที่ สี่ เค เอ สี่ นักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม สาขาที่ ห้า เค เอ ห้า นักแสดงหญิงยอดนิยม สาขาที่ หก เค เอ หก นักแสดงชายยอดนิยม สาขาที่ เจ็ด เค เอ เจ็ด คู่จิ้นวายยอดนิยม สาขาที่ แปด เค เอ แปด คู่จิ้นยูริยอดนิยม สาขาที่ เก้า เค เอ เก้า ละครซีรีส์ยอดนิยม และกติกาในการคัดสรรผลงานผู้เข้าชิงรางวัล ที่จะถูกเสนอชื่อเข้าชิง เก้า สาขา Popular Vote คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบสอง มีกฎกติกาดังนี้นะคะ หนึ่ง คัดเลือกผลงานของนักร้อง ศิลปิน ดารานักแสดงที่ได้รับการกล่าวถึงเป็นกระแสรวมถึงการออนแอร์ในทีวีดิจิตอลและแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เท่านั้น และก็กติกาข้อ สอง นะคะ ผลงานของนักร้อง ศิลปิน ดารา นักแสดง จะต้องเป็นผลงานสร้างสรรค์ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่รับชม ต่อมากติกาข้อที่ สาม นะคะ ในกรณีที่ไม่พบรายชื่อที่ต้องการเสนอใน list สามารถส่งเพิ่มรายชื่อ ในสาขานั้นๆ หน้าเว็บไซต์เสนอรายชื่อได้เลย ต่อมากติกาข้อที่ สี่ ค่ะ สัดส่วนคะแนนในการเสนอรายชื่อ แบ่งเป็นเว็บไซต์ ช่องทางเดียว หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ ต่อมากติกาข้อที่ห้านะคะ สามารถกดเสนอรายชื่อในระบบได้ตลอดเวลาจนกว่าจะจบแคมเปญการเสนอรายชื่อ ต่อมากติกาข้อที่หกนะคะ การตัดสินของคณะกรรมการผู้รับผิดชอบ ถือว่าเป็นที่สิ้นสุด และก็กติกาข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อสุดท้าย ร่วมเสนอรายชื่อได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด จนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และต่อมาในไลฟ์สดของทางคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบสอง ได้ออกมาประกาศรายชื่อ สิบ ศิลปินลูกทุ่งที่ถูกเสนอชื่อเข้ามามากที่สุดในตอนนี้ และไลฟ์สดนี้นะคะเป็นการไลฟ์สดในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกานะคะ โดยใจความในไลฟ์สดมี สิบ ศิลปินลูกทุ่งดังนี้นะคะ หนึ่ง จินตลาพูนลาภ สอง มนแคนแก่นคูณ สาม ลำไยไหทองคำ สี่ ต่ายอรไทย ห้า ไรอันกาดบัณฑิต หก กระแตอาสยาม เจ็ด จ๊ะอาสยาม แปด นุกธนดล เก้า ก้องห้วยไร่ และก็ สิบ ก้านตองทุ่งเงินนะคะ และใน สิบ รายชื่อนี้ยังไม่ปรากฏรายชื่อของน้องต้นข้าว ดังนั้นเมื่อถึงช่วงตอบคำถามจากทางบ้าน จึงได้มีชาวเน็ตคอมเมนต์เข้าไปถามว่า น้องต้นข้าวสุปรียา กรณีของน้องต้นข้าวสุปรียา ทำไมไม่มีรายชื่อ ทั้งๆที่มีการโหวตชื่อของน้องเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ โดยทางทีมงานคมชัดลึกนะคะ ได้ตอบไปว่า ทางทีมงานต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ คือทางทีมงานหลังบ้านกำลังเช็คข้อมูลกันอยู่ สำหรับกรณีของน้องต้นข้าว ซึ่งก็มีแฟนๆ เสนอรายชื่อเข้ามากันเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเกณฑ์กติกาที่วางไว้นี้ จะต้องเป็นผลงานของตัวเอง และก็เป็นผลงานที่อยู่ในปีนี้ด้วย นั่นก็คือปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นผลงานที่ cover เพลง และผลงานการออกงานคอนเสิร์ต รวมถึงผลงานที่ cover เพลง ออกทางรายการต่างๆ อันนี้เราต้องบอกว่า เราต้องขอสงวนสิทธิ์ก่อนนะครับ เรายังไม่ได้ให้อยู่ในเกณฑ์กติกาการพิจารณานะครับ ก็คือน้องต้นข้าวต้องเป็นศิลปินนักร้องเต็มตัวก่อน นั่นคือปล่อยผลงานเพลงเป็นของตัวเองออกมาก่อน เป็นอันว่าเข้าใจตรงกันนะครับ และทางทีมงานหลังบ้านก็จะนำไปพิจารณาอีกที และแอดก็อยากจะบอกตรงนี้นะคะว่า อนาคตอันใกล้นี้ แอดว่ารายชื่อของน้องต้นข้าว ก็อาจจะปรากฏอยู่ใน สิบ ศิลปิน สาขา Popular Vote คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบสอง ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะทางคมชัดลึกอวอร์ดอาจจะยังไม่ทราบว่า น้องต้นข้าวกำลังจะปล่อยซิงเกิลเพลงแรกในชีวิตของน้อง ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สิบเก้า นาฬิกานี้เป็นต้นไปนะคะ และพอน้องต้นข้าวปล่อยเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตไปแล้ว ก็อาจจะเข้าเกณฑ์ในการพิจารณาคมชัดลึก ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ และในเกณฑ์กติกาก็ยังได้ระบุในข้อที่หนึ่งอีกว่า จะต้องมีผลงานเป็นของตัวเอง ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งข้อนี้แอดว่าก็น่าจะเข้าเกณฑ์นะคะ เพราะว่าน้องต้นข้าวกำลังจะปล่อยเพลงของน้องเอง ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้แล้ว และก็กติกาอีกข้อหนึ่งที่สำคัญ นั่นก็คือข้อหกนะคะ การตัดสินของคณะกรรมการผู้รับผิดชอบ ถือว่าเป็นที่สิ้นสุด นั่นก็หมายความว่า นอกจากการเสนอรายชื่อแล้ว ยังมีท่านคณะกรรมการผู้ที่รับผิดชอบ เป็นผู้ร่วมตัดสินอีกด้วยนะคะ ยังไงเราก็ต้องรอทางทีมงานหลังบ้านของคมชัดลึกอวอร์ดมาอัปเดตรายชื่ออีกทีนะคะ เพราะว่าการเสนอรายชื่อยังสามารถเสนอรายชื่อได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด จนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นั่นก็คือเดือนมกราคมปีหน้านั่นเองนะคะ และทางทีมงานหลังบ้านคมชัดลึก ยังได้บอกอีกว่า มีแฟนเพลงโหวตรายชื่อของน้องต้นข้าว เข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ที่ยังไม่มีชื่อของน้องต้นข้าว ก็เพราะว่าน้องต้นข้าวยังไม่มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองนั่นเองนะคะ และงานนี้ชาวเน็ตต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับประเด็นในเรื่องนี้ อย่างเช่นคอมเมนต์นี้นะคะ น้องก็พูดบนเวทีออกจะบ่อยนะครับว่า อย่าให้หนูไปเอาชนะใคร ขอแค่ชนะใจพ่อพ่อแม่แม่ก็พอแล้ว ยิ่งอยากชนะเราก็ยิ่งแพ้ ปล่อยวางบ้างก็ดีนะครับ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอ รอให้ได้ น้องเพิ่งจะเข้าวงการได้ไม่นานเอง ตอนนี้เราก็ช่วยกันโหวตตรงที่น้องมีคะแนนนำอยู่แล้วดีกว่า ถ้าจะเอาหมดทุกอย่างเดี๋ยวจะมีประเด็นให้น้องปวดหัวอีก และก็มีชาวเน็ตมาคอมเมนต์ด้วยนะคะว่า ถูกต้องเลยครับ และก็คอมเมนต์นี้นะคะ แค่ไทยรัฐก็น่าจะพอแล้ว แค่นี้ก็ดังสุดๆแล้วครับ และแอดมองว่าถึงแม้ว่าน้องต้นข้าวจะไม่มีรายชื่อในคมชัดลึกอวอร์ดในครั้งนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ายังมีอีกหลายรางวัลที่ยังมีชื่อของน้องต้นข้าว นั่นก็คือไทยรัฐอวอร์ด สองพัน พันยี่สิบห้า ไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า และก็ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท Thailand Top Vote สองพันยี่สิบห้า และก็อีกรายการหนึ่งนั่นก็คือ Nine Entertain Award สองพันยี่สิบหก นะคะ ซึ่งในรางวัล Nine Entertain Award สองพันยี่สิบหก ถึงแม้ว่าจะยังไม่ปรากฏชื่อของน้องต้นข้าว อย่างเป็นทางการ แต่ทาง Nine Entertain Award ก็ได้ปรากฏรูปของน้องต้นข้าว อยู่ในงานนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็แสดงให้เห็นว่า ถึงแม้ว่าน้องต้นข้าวจะยังไม่มีผลงานเป็นของตัวเอง แต่ก็สามารถเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลได้ และ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ก็อย่าลืมไปช่วยกันโหวตคะแนน และก็ช่วยกันเสนอชื่อให้กับน้องต้นข้าวกันเยอะๆด้วยนะคะ ทั้งไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ทั้งทางช่อง เก้า เอ็ม คอท Thailand Top Vote สองพันยี่สิบห้า และก็ทาง Nine Entertain Award สองพันยี่สิบหก นะคะ และต่อมากับการอัปเดตอาการไม่สบายของน้องต้นข้าว ล่าสุดนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีน้องต้นข้าวได้อัปเดตรูปของตัวเองลงในสตอรี่ด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นรูปที่น้องต้นข้าวนอนอยู่บนเตียงที่โรงพยาบาล พร้อมกับชูนิ้วมือสองนิ้วบอกว่าสู้ๆด้วยนะคะคุณผู้ชม และนี่ก็แสดงว่าน้องต้นข้าวยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ น้องต้นข้าวยังมีข้อความถามถึงแฟนเพลงอีกด้วยว่า คิดถึงกันไหม และแอดก็ขอให้น้องต้นข้าวหายไวๆนะคะ ขอให้น้องต้นข้าวสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง กลับมาสดใสเหมือนเดิมนะคะ และ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลง คิดถึงน้องต้นข้าวกันไหมคะ สามารถคอมเมนต์บอกน้องได้นะคะ ฝากกดติดตามช่อง KDM หนึ่งศูนย์แปด ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ